วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นักเรียนชั้น ม ห้าทับสอง ได้มารวมตัวกันเพื่อเลือกตั้งผู้ที่จะไปเป็นตัวแทนห้องลงสมัครประธานนักเรียน โดยผู้ที่ลงสมัครเป็นตัวแทนนั้นจะต้องมีคุณสมบัติคือ หนึ่ง มีเกรดเฉลี่ยสูงกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ สอง มีภาวะผู้นำที่ดี สาม มีทักษะการประสานงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ซึ่งมีผู้สมัครทั้งสิ้น สี่ คนได้แก่ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง นางสาวสุพรรณีภาชนะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพินพัชนะ ผู้ลงผู้ลงสมัครประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมายเลขหนึ่งค่ะ สำหรับนโยบายของดิฉันนะคะ ดิฉันจะเป็นผู้นำที่รับฟังเสียงส่วนมาก แต่ไม่ละเลยเสียงส่วนน้อย และดิฉันจะพัฒนาโรงเรียนของเราให้ก้าวไกลไม่แพ้กับโรงเรียนอื่นใดในโลกนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดิฉันจะเป็นผู้นำที่นำด้วยปัญญานำด้วยความดี นำด้วยความรัก และนำด้วยประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขสอง นางสาวกรกมลนันทวิจิตรเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกมลนันทวิสิทธิ์นะคะ ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลขสองค่ะสำหรับนโยบายของดิฉันนะคะ จะไม่ง่ายเพียงห้าทีค่ะหนึ่งคือทีมเวิร์คคือการใช้ความสามัคคี ถ้าทุกคนมีความสามัคคีนะคะ ประเทศชาติก็จะพัฒนาค่ะ จะไม่มีการขัดแย้งกันภายในประเทศ แล้วก็ทุกคนจะรู้รักความสงบค่ะสองคือ เทคนิคคือการใช้ความสามารถ ดิฉันจะใช้เทคนิคที่ฉันมีอยู่หรือว่าความสามารถที่ฉันมีอยู่ ไปพัฒนาโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะสามคือ target คือจุดมุ่งหมาย ในการทำงานแต่ละอย่างนะคะเราต้องมีจุดมุ่งหมายในแต่ละงาน อย่างเช่น ในการที่ฉันสมัครครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาโรงเรียนค่ะสี่ก็คือ think คือความคิด ดิฉันต้องใช้เวลาคิดนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ให้กับโรงเรียนค่ะห้าคือ do คือความสำเร็จค่ะ ทุกอย่างถ้าเราทำงานอย่างตั้งใจ มีจุดมุ่งหมาย เราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ สามัคคี มีเทคนิค พิชิตเป้าหมาย จุดประกายความคิด เนรมิตโรงเรียนค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขสามนางสาวภัคมลรัตนยุวกรเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัคมล รัตนยุวกร ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนเบอร์สามค่ะ สำหรับนโยบายของดิฉันนะคะ จับมือกันก้าวหน้าเพื่อชลกันยานุกูลค่ะ ดิฉันจะนำความคิดเห็นของทุกคน จะนำสิ่งที่โรงเรียนควรปรับปรุงพัฒนา จะนำมาปรับปรุงให้โรงเรียนดีขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะภัคมลเบอร์สามค่ะ
และผู้สมัครหมายเลขสี่นางสาววรลักษณ์คงแนวดีเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรลักษณ์พงนาวีส่วนนโยบายนะคะ ก็ไม่ต้องมีหรอกแค่ฉันเป็นเนี่ยมันก็ดีแล้วอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยเธอจะไปหรอคนแรกเนี่ยความรักความดีความดีงามเนี่ยชวนไปบวชชีหรือไปพัฒนาโรงเรียนพิซซ่า คนที่สองท่าทีที่การโดนดีเหรอคะไม่ถูกใจ คนที่สี่ คนที่สาม พัฒนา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 ได้หรอเรื่องฉันเชื่อฉันสิ
ค่ะ และเมื่อผู้สมัครออกหาเสียงครบแล้ว ขอเชิญเหล่าสมาชิกในห้องม ห้าทับสอง ออกทำการเลือกตั้ง โดยต้องไปตรวจสอบรายชื่อกับกรรมการเป็นการยืนยันสิทธิเลือกตั้งค่ะ แล้วจึงรับใบเลือกตั้งมาเข้าคูหากาเบอร์ของผู้สมัครที่ชอบค่ะ เชิญค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆชั้นม ห้าทับสอง เข้าคูหากาเบอร์เดียวนะคะ
หมดเวลา เลือกตั้ง
เมื่อหมดเวลาเลือกตั้งแล้วนะคะ ฝ่ายกรรมการก็จะทำการนับคะแนนต่อหน้าเหล่าสมาชิก และประกาศผู้ที่ได้เป็นตัวแทน
เบอร์ที่สอง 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 เบอร์ที่สาม เบอร์ที่สี่ บัตรเสีย เบอร์ที่สอง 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 เบอร์ที่สอง
ค่ะ และผู้ที่ได้เป็นตัวแทนก็คือหมายเลขสองนางสาวกรกมลนันทวิสิทธิ์นั่นเองค่ะ ยอมไหม เพื่อนจะยกมือ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพค่ะ เอ่อดิฉันอยากจะ
เชิญค่ะ
ค่ะดิฉันอยากจะถามว่าทำไมหมายเลขหนึ่งถึงไม่ได้ล่ะคะทั้งที่เขามีราศีดีกว่าแท้ๆแถมคะแนนก็ไม่มีเลยด้วย
ก็เดี๋ยวดิฉันขอตอบคำถามนี้นะคะ ก็คือในการเลือกตัวแทนสมัครประธานนักเรียนนั้น ในห้องของเรานั้นได้ใช้ระบบประชาธิปไตยในการเลือกค่ะ คือการยึดเสียงข้างมาก โดยในการเลือกของเราคือการเข้าคูหาเลือกตั้ง โดยนางสาวกรกมลนะคะ ได้คะแนนก็คือเก้าคะแนน ซึ่งมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เลยเป็นคะแนนเสียงข้างมากก็เลยได้เป็นตัวแทนของห้องไปสมัครประธานนักเรียนนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอจบการเลือกตั้งเพียงเท่านี้ค่ะ